กราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ Pick Up นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางที่จะเปิดในวันจันทร์นี้นั่นเองนะครับ เรามาดูที่รายละเอียดนะครับของอีเวนต์การ์ดก่อนนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยการ์ดเลหลังนะครับ ทั้งหมด 6 ใบนะครับ ก็คือฮารายอง เอลิเซ่ พริว ไกอา วินเทอร์ และสุดท้ายจะเป็นเจวอนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของการแลกการ์ดเวอร์ชันตำนานนะครับ ด้วยแสงแห่งตำนานนั่นเองนะ เรามาดูที่วิธีการตามหาด้วยการตามหาการ์ด EVO ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็คือต้องสุ่มนะครับ ในหน้าต่างแพ็กเกจตรงนี้นะครับ เป็นร้านค้าสุ่มนะครับ แพ็กการ์ดซูเปอร์พรีเมียมบวก1นะครับ แล้วก็บวก3ก็ 350 เพชร แล้วก็ 900 เพชรนั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องรวบรวมนะครับ กุญแจทรงพลังนะครับตัวนี้แหละ กุญแจทรงพลังตัวนี้ 20 ใบนะครับ ก็คือแลกการ์ด EVO นะครับ เป็นตัว ที่ รู้สึกว่าจะอยู่ระดับที่พิวนะครับ เป็นพริวไกอานะครับ วินเทอร์ แล้วก็เจวอนนั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดอื่นๆก็จะใช้ลดหลั่นกันลงมานะครับ ตาม รู้สึกว่าจะอยู่ที่ความเก่งนั่นแหละนะครับ ก็คือเก่งมากเก่งน้อยนะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็มาดูที่การ์ด meta ก็แล้วกันนะครับ ว่าการ์ด meta เขาใช้กันถึง 20 ใบเลยนั่นเองนะ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มาดูที่อัตราการสุ่มสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ อัตราการสุ่มนะครับในการตามหาเนี่ยมีซูเปอร์พรีเมียมใช่ไหมมันก็คือนับเป็นบวก1แล้วก็บวก3เช่นเคยนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะได้นะครับกุญแจทรงพลัง S อยู่ที่ 26% นะครับ การ์ดแลกเปลี่ยนอัญมณี costume นะครับ 0.001% นะครับสำหรับคนโชคดีมากๆนั่นเองนะ ตัวละครระดับ S นะครับทั้งหมดในเกมเลย ก็คือโอกาส 56.999% นะครับ ตีไปเถอะ 57 เปอร์นะครับ และสุดท้ายนะครับตัวละครระดับ S บวกนะครับ 17% นั่นเองนะ ในบรรดาตัวละครระดับ S บวกมีโอกาส 1% ด้วยนะครับที่จะปรากฏนะครับตัวละครระดับ EVO ขึ้นมานั่นเองนะ โอ้โห ก็ลุ้นในลุ้นอีกทีนะครับ ผมบอกเลยว่าอีเวนต์ Pick Up เนี่ยเหมาะสำหรับ คนที่แบบเพชรเหลือเฟือจริงๆน่ะคือแบบว่า เหลือแบบล้นน่ะ คือแบบว่าไม่อยากใช้เพชรทำอย่างอื่นแล้วอะนะ ก็คือเอามาเล่นพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับว่าผู้เล่นใหม่ข้ามได้ข้ามนะครับ เพราะว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะ และมันไม่ได้การันตีด้วยนะครับว่าจะปิดอีเวนต์ในการสุ่ม ตัวของ Pick Up เลยไหมนะครับ ก็คือ โอกาสออกอะไอตัว 26% มันก็มี แต่ว่าผมมองว่ามันก็ยังคงน้อยกว่าตัวที่จะได้แบบ พวกการ์ด S ไงนะครับ การ์ด S ปาไปแล้ว 57 เปอร์นะครับ การที่จะได้กุญแจทรงพลังเนี่ยผมตีไปน่าจะสักประมาณ สัก1,000เพชรได้ไหมอ่ะ2รอบก็ได้ 1,800 เพชรอะ900 เพชรอะที่สุ่มไป2กล่องนะครับ ก็คือมีโอกาสออกแน่นอนแล้วครับ 1-2 ใบนะครับ ซึ่งกว่าจะได้ครบนะครับปาไปเท่าไหร่อ่ะก็ลองคำนวณคร่าวๆดูก็แล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ส่วนอีเวนท์ที่จะมาวันจันทร์นะครับ เป็นจี้เครื่องรางเลหลังเช่นเคยนะครับ 5 ชิ้นนี้ก็คือบ้านโล่นะครับ ป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะครับมาอีกแล้ว แล้วก็ แพ็กสวิต Double Wing นะครับหมวกไทเทเนียม Discharge นะครับและสุดท้ายเป็นค้อนราชา เนรเทศนั่นเองนะครับโอเควิธีการนำหาต้องคือรวบรวมนะครับชาไข่มุก S นะครับ5ชิ้นนะครับใช้เท่ากันหมดเลยและชาไข่มุกหาได้จากไหนก็คือต้องรวบรวมนะครับไข่มุกมากมาย A บวก5นะครับก็คือใช้ A บวก5ชิ้นแลก S 1 อันนะครับแล้ว A บวก1ชิ้นใช้ A นะครับไข่มุก1เม็ดเนี่ย5ชิ้นเช่นกันนะครับก็5 5คูณ5เป็น25นะครับ ผมขอคำนวณแป๊บนึงตัวนี้ใช้ไปแล้ว25นะครับ25คูณ5ไปอีกโอ้โห125นะครับชิ้นเนี่ยก็คือต้องรวบรวมนะครับเป็น A นั่นแหละ125ชิ้นถึงจะปิดเป็นตัวของ S 5ชิ้นนะครับแล้วก็แลกเป็นจี้เครื่องรางอะไรก็ได้ในอีเวนต์เลหลังครั้งนี้นะครับแต่ว่าย้ำนะครับว่าอีเวนต์เปิดให้หาวันจันทร์นะครับก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถสุ่มวัตถุดิบอีเวนต์ได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะแล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับการแลกอัญมณี costume นะครับก็คือเป็นการ์ดตัวนี้นะครับการ์ดแลกเปลี่ยน costume เนี่ยไอ้ 0.001% นะครับสำหรับคนโชคดีมากมายนะครับก็ถ้าโชคดีก็นำมาแลกนะครับ costume นะครับรู้สึกว่าจะเป็น costume ที่นับเฉพาะแค่ตัวของเจวอนลงมานะครับก็คือเจวอนลงมาเลยก็คือไม่เห็นเกรตาหรือว่ายอมรานั่นเองนะครับโอเคเนาะส่วนถ้าเกิดว่า สุ่มแล้วนะครับไม่อยากแลกการ์ดตัวละครนะครับใช้ไปเลยกุญแจทรงพลัง50ดอกนะครับแลก costume ได้เช่นกัน <laughs> อันนี้ผมบอกเลยว่า อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำจริงๆ คือเอาไปแลกการ์ด ตัว meta ได้ตั้ง2ตัวเนี่ยนะครับเพราะมันใช้แค่20ใบไง เศษเหลืออีก10ใบอีกต่างหากโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ตามที่ผมคาดเดาก็รู้สึกว่าจะคลาดเคลื่อนไปหน่อยนะครับสำหรับ Nike นะครับก็คิดว่า จะมาช่วงเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับพี่ๆที่รอคอยน้องนะครับก็ยังคงสามารถฟาร์มเพชรเก็บเพชรต่อไปได้อีกเรื่อยๆให้มีหนาๆเลยนะครับจะได้ไว้วางใจนะครับว่าเรามีเพชรมากเพียงพอที่จะปิดไนกี้ได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะก็ให้มองเป็นข้อดีซะดีกว่านั่นเองนะครับส่วนข้อเสียก็อาจจะแบบเบื่ออีเวนต์ช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับก็คิดว่าพี่ๆน่าจะ ไม่ต้องลังเลอะไรมากนะครับถ้าเกิดว่า มันดีจริงๆนะครับก็ผมแนะนำให้ทำแล้วแหละนะครับแต่ Pick Up มันเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากๆก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับใช้เพชรเยอะด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ไม่ควรแนะนำนะโอเคส่วนผู้เล่นเก่าถามว่ามีทุกตัวอยู่แล้วแหละนะครับผมคิดว่านะอาจจะแบบมีการ์ดที่เล่นเป็น main อยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาทำอีเวนต์นี้หรอกนะครับมันใช้เยอะแล้วก็เว็บอีเวนต์ใหม่นะครับเริ่มวันนี้นะ ก็คือ ถึงวันที่ 12 นะครับ 12 กันยาถูกไหมเดือน 9 ก็เป็นการส่งนะครับ การเล่นนะครับ แผนที่ Neo Multiverse ส่งใบ cover ทองนะครับ รับ เป็นหินเพชร แล้วก็ลูกอมดาวมากมายนะครับ แล้วก็ล็อกอิน 21 วันนะครับ ล็อกอิน 21 วันนี้ก็มีเป็นแจกเพชรนะครับ เป็น 1,000 และเท่าไหร่แล้ว 2,000 นะครับ เป็น 3,000 เพชรนะครับ และสุดท้ายเนี่ย เห็นไหม จี้นะครับ วันสุดท้าย โอ้โห ผมบอกเลยเกมใจป้ำมากนะครับ ใจดีกับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ก็คือแจกอุปกรณ์เขียนแบบเลยนะครับ เดี๋ยวไปพาส่องก็แล้วกันนะครับ เป็นอุปกรณ์เขียนแบบนะครับ Limited Kimun Edition นะครับ ขอไปเป็นเวอร์ชันอุปกรณ์เขียนแบบ Double Wing นะครับ ก็คือสร้างอาคารนะครับ 40 เปอร์ บวกเพิ่ม 5% เมื่อไม่แสดงผลนะครับ เป็นแปลนนั่นแหละ แล้วก็ เพิ่มการทอยลูกเต๋า 30% นะครับ แล้วก็ทอยเบิ้ลครบ 3 ครั้งใน 1 turn ไปไหนก็ได้นะครับ 80% โอ้โห ผมบอกเลยว่าเกมใจดีมากนะครับ แต่ว่ารอวันสุดท้ายเลยนะครับ ถึงจะได้จี้นี้ยังไงก็รอ ล็อกอินทุกๆวันอย่าลืมนั่นเองนะครับ โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีของรางวัลมากมายแซมเข้ามาหาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น option นะครับ เห็นไหม รู้สึกว่าจะเป็น 7 วันสุดท้ายนะครับ ตึงๆเลยนะครับ ก็แลกแสงไปแสง marble แสง double นะครับ แสงกันโจมตี แสงออกกอร้างนะครับ แล้วก็แสงกัน debuff นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์ Pick Up แล้วก็อีเวนต์จี้เครื่องรางที่จะมาวันจันทร์เร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ยังไงสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอคอยไนกี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ก็ถือซะว่าเราได้เก็บเพชรต่อไปเพื่อรอน้องแล้วก็ปิดน้องได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะ ก็อีเวนต์นี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพักเพชรนะครับ ไม่อยากทำอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็พักผ่อนแล้วก็เหมาะกับพี่ๆนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนมาจบคลิป แล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่คิดจะหาคลิปประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ